ทีนี้ค่ะสำหรับคุณปุ้ยL.กฮเนี่ยต้องบอกว่าเกิดวันที่ 27 สิงหาคมนะคะเป็นหนุ่มนักดนตรีที่ต้องบอกว่าฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งเลยแล้วก็เป็นนักร้องนำวง L.กฮซึ่งวง L.กฮเนี่ยจุดเริ่มต้นคือเป็นวงดนตรีที่เริ่มมาจากการเล่นดนตรีกลางคืนนะคะเป็นเหมือนเป็นกลุ่มที่ฟอร์มทีมกันขึ้นมาในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคุณปุ้ยเขาเป็นคนใต้แล้วเขาก็เหมือนคุณปุ้ยก็มักจะได้รับหน้าที่ในการแต่งเพลงให้กับวงก็แต่งเพลงด้วยเป็นนักร้องด้วยนะคะก็มีการไปร้องตามร้านอาหารกลางคืนอะไรบ้างแล้วก็เพลงแรกเนี่ยเริ่มจากเพลงถุงยางซึ่งได้มีการเปิดตัวเป็นซิงเกิลแรกของวงเลยค่ะหลังจากนั้นวง L.กฮก็ได้รับโอกาสร่วมงานกับค่ายเพลงก็คือ TMG Records ที่เป็นต้นสังกัดของวงวงกลม แล้วก็เคยร่วมงานกับพวกเขามาต้องบอกว่าวง L.กฮนี้ค่ะคือแบบอาจจะเป็นวงที่พอฟอร์มทีมกันมาแต่งเพลงขึ้นมากันเอาเองแล้วมันโด่งดังขึ้นมาก็มีการทำเพลงเหมือนเป็นเพลงร็อกลูกทุ่งที่สะท้อนความรักอย่างตรงไปตรงมานะคะก็เหมือนแบบว่า เหมือนสื่อความรู้สึกออกไปตรงๆเลยค่ะ